นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดกู้นะครับ วิหารเรือนะครับ ก็วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ เสี่ยงเซียมซีแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเสี่ยงเซียมซีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้พาชมภาพบรรยากาศนะครับ อยู่ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เดินทางมานะครับ ก็ เรือนะครับ เป็นเรือขนาดใหญ่นะครับ โอ้ วิหารเรือสาธุเจ้าที่เจ้าทางวันนี้ลูกหลานเดินทางมาไกล ก็ขอให้ได้โชคนะครับ กลับไป ชุดนะครับ น่าจะเป็นเรือตะเคียนนะครับ โอ้ร่องรอยคนทาแป้งก็มีนะครับ เรือโบราณนะครับ โอ้ ใหญ่มาก โอ้เดี๋ยวเราจะพาส่องตัวเลขกันนะครับ สาธุ ขึ้นตัวไหนก็ขอให้ออกเห็นเห็นเธอเจ้าประคุณเอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง ดูนะครับ โอ้ยเก้าแปด อืม เก้าแปดนะครับนี่เห็นจริงๆนะครับนี่เก้าแปด นี่ นี่ เก้าแปดนะครับนี่เก้าแปดหกแปดนี่ เก้าแปดตัวเดียวเลยครับเอาตัวเดียวเลยนะครับแต่ว่าท่านอื่นเห็นเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับดู อาจเห็นนอกเหนือจากผมนะครับ เก้าแปด เก้าแปดนะครับนี่เก้าแปด เดี๋ยวเราไปเสี่ยงเซียมซีกันนะครับแต่ว่าเลขตัวนี้เก้าแปดนะผมเห็นเก้าแปดจริงๆ ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะเห็นนอกเหนือจากผมนะครับนี่ สี่เก้าแปดนี่ตัวหน้านะครับนี่เป็นเลขสี่ สี่เก้าแปด สี่เก้าแปดหรือท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับ สี่เก้าแปดชัดเลยนะครับสี่เก้าแปดเห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวัดกู้นะครับอำเภอปากเกร็ดนะครับ เก้าแปดชัดเลยนะครับสี่เก้าแปด โอ้ สี่เก้าแปดนะครับอันนี้ไม่ได้มีเมคตัวเลขนะครับนี่ดูเลยนี่ สี่เก้าแปด โอ้สี่เก้าแปดนะครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นตัวไหนนะครับลองไป ดูนะครับลองไปดู ชัดนะครับสี่เก้าแปดเดี๋ยวเราไปเสี่ยง เซียมซี กัน ตัวเลขที่ได้นะครับก็สี่เก้าแปดนะครับเดี๋ยวเราดูบรรยากาศด้านนี้นะครับ โอ้โห ก็มีร่องรอยคนนำแป้งมาทานะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางนี้นะครับ แถวนี้จะมีตัวเลขไหม มีคนน่าจะเป็นจากผู้โชคดีนะครับ มาถูไว้นะฮะ มาถูมาทาแป้ง นี่นะครับ เรือใหญ่นะเป็นเรือโบราณนะครับใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปเสี่ยง เซียมซี กันนะแล้วก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับผมย้ำนะครับการเดินทางของเราก็ เป็นแค่แนวทางนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับวันนี้พามาขอโชคนะครับ ที่วัดกู้นะครับ ตัวเลขที่เห็นนะครับสี่เก้าแปดนะครับชัดเลยนะครับเดี๋ยวไปเสี่ยง เซียมซี กันว่าได้ตัวไหน เซียมซีวัดกู้ เดี๋ยวเราจะเสี่ยง เซียมซี กันนะครับเสี่ยง เซียมซี นะครับสาธุ ลูกหลานเดินทางมาไกลนะครับถ้า จะให้ก็ขอให้ตามนี้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสามนะครับหนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งสามนะครับหนึ่งสามตัวแรก นะครับ สามตัว อืม หนึ่งสองสาม หนึ่งสามสองหนึ่งสองสาม หนึ่งสามสองหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสามสองสองสามสองหนึ่งนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสาม ถ้าชอบนะครับถ้าชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับก็ผมก็จะลุ้นเหมือนกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับพระนางเรือล่มนะครับวันนี้ก็ตัวเลขแต่ว่าตัวเลขที่เรือนะครับหรือท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับนอกเหนือที่จากผมเห็นนะครับผมเห็นนะครับสี่เก้าแปดแต่ว่าเก้าแปดนี่ชัดเลยนะครับแต่เลขเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ของผมมันเป็นหนึ่งสามนะครับหนึ่งสามแล้วก็สองนะครับหนึ่งสามสองสามสองสองสามนะครับหนึ่งสามหนึ่งสองนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับพระนางเรือล่มนะครับ สามตัวนี้เลยนะครับสวยงามนะครับตัวเลขนี้นะครับ สามสองนะครับสามสอง หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองสามหนึ่งสามสอง เราเป็นแค่แนวทางนะครับไม่มีใครทราบนะครับว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับ ตามนี้นะครับหนึ่งสามหนึ่งสอง นะครับเลขเสี่ยง ซี เอ็ม ซี ที่ได้ก็หนึ่งสามนะครับหนึ่งสามแล้วก็สองนะครับก็สามสองก็ตีเป็นสามสองหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสามสองนะครับตัวเลขที่ได้ แล้วก็ที่ส่องเห็นนะครับอยู่ด้านในนะครับก็เก้าแปดนะครับสี่เก้าแปดนี่เห็นชัดเลยนะครับเก้าแปด เก้าแปดนี่เห็นชัดจริงๆนะครับถ้าท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ ก็เป็น ฝาบาทนะครับพระพุทธบาท ด้านทางเท้าของท่านนะครับ อู้ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆนะครับ นะครับวันนี้ก็เก็บเป็นภาพบรรยากาศนะครับถือว่าพามาทำบุญนะครับมาทำบุญนะครับวัดกู้นะครับวัดกู้ ใหญ่จริงๆนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับมาครั้งแรก อ๋อ ประชาชนก็เดินทางมาตลอดเลยนะครับเดินทางมา ไหว้ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ สาธุคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงปกปักรักษาดลบันดาลให้ข้าพุทธเจ้า และครอบครัวแล้วก็แฟนช่องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้านะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านนะครับสาธุสาธุสาธุ